บทภาชนี 659 ทั้งสองฝ่ายมีความกำหนัด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้กายจับต้องกายบริเวณใต้รากขวัญลงมาเหนือเขาขึ้นไป ภิกษุณีต้องอาบัติปาราชิก ใช้กายจับต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุลใจ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุลใจ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกาย ต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายถูกต้องกายบริเวณเหนือรากขวัญขึ้นไป ใต้เข่าลงมา ต้องอาบัติทุลใจ ใช้กายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ 660 ฝ่ายหนึ่งมีความกำหนัดใช้กายจับต้องกาย บริเวณใต้รากขวัญลงมาเหนือเขาขึ้นไป ต้องอาบัติทุลใจใช้กายจับต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของเนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูก ต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายจับต้องกายบริเวณเหนือรากขวัญขึ้นไปใต้เข่าลงมาต้องอาบัติทุกกฎ การจับต้องของที่เนื่องด้วยกาย ต้องอาบัติทุกกฎใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ 661 ทั้งสองฝ่ายมีความกำหนัดใช้กายถูกต้องกายของยักษ์ เปรตบัณฑะหรือสัตว์เดรัจฉานที่แปลงกายเป็นมนุษย์บริเวณใต้รากขวัญลงมาเหนือเขาขึ้นไปต้องอาบัติทุลใจ ใช้กายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายถูกต้องกายบริเวณเหนือรากขวัญขึ้นไปใต้เข่าลงมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ 662 ฝ่ายหนึ่งมีความกำหนัดใช้กายจับต้องกายบริเวณใต้รากขวัญลงมาเหนือเขาขึ้นไป ต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายจับต้องของที่เนื่องด้วยกาย ต้องอาบัติทุกกฎใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายจับต้องกายบริเวณเหนือรากขวัญขึ้นไปใต้เข่าลงมาต้องอาบัติทุกกฎ ใช้กายจับต้อง ของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎใช้ของที่เนื่องด้วยกายถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่เนื่องด้วยกายต้องอาบัติทุกกฎ ใช้ของโยนไปถูกต้องของที่โยนมาต้องอาบัติทุกกฎ